เอาอะไรอีก ทำอะไรน่ะน่ะ มาย่าจะหา
จะหาอะไรอ่ะ
หาที่ปัดคิ้ว จะหาอะไรอีกอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
กวปนะคะล่าสุดนั้นได้มีการ
เนี่ย
เอาไว้นั่นไม่ต้องไปยกมา
จากศาลรัฐธรรมนูญไปยัง
ทาแล้วก็วางไว้ตรงนี้ไม่ต้องมาใส่กระเป๋า ของย่ายังไม่ได้ทาเลย ห้ามใส่
ตำแหน่งค่ะโดยบรรยากาศค่ะตั้งแต่เช้า
ย่ายังไม่ได้ทาเลยเอาวางไว้นี่
เดินทางไปสมทบตั้งแต่เช้านะคะโดยแกนนำได้ยื่นประกาศจุดยืนในการถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกจาก
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
ไม่ถึง
ตำแหน่งก่อนจะเคลื่อนขบวนออกจากศาลรัฐธรรมนูญในเวลา
ไม่ถึง
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ไม่ถึงนะ
โดยใช้เส้นทางถนนแจ้งวัฒนะไปยังถนนวิภาวดีรังสิตเลี้ยวเข้าถนน
เอาไว้ไหนนะ
เอาอะไร
ไป
ก็มันไม่มีแล้วอ่ะ
สมรภูมิเลี้ยวเข้าถนนราชวิถี เจ้าหน้าที่กู้ภัยบังกลาเทศหลายร้อยนายค่ะยังเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาและเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารโรงงานรานาพลาซ่าในกรุงธากาที่ประสบเหตุพังถล่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ทางการยังไม่ระบุแน่ชัดว่ายังมีผู้สูญหายอีกเท่าไหร่นอกจากนี้สภาพศพที่เริ่มเน่าเปื่อย
จะไปกับย่าไหมเนี่ยมันแต่งตัวอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะได้ไปไหมเนี่ย
สามารถพิสูจน์ตัวตนของเหยื่อจำนวนมากได้ท่ามกลางการรอคอยของญาติผู้เสียชีวิตขณะที่แรงงานของโรงงานดังกล่าววันนี้ได้ออกมาชุมนุม
เด็กเขาไม่ให้เติมเขาไม่เขียนหรอก เด็กเขาสวยอยู่แล้ว
ก็วันนี้ปัดใช่ไหม
ประท้วงและปิดเส้นทางการจราจรบางจุดเพื่อ
ใช่
ปัด
เรียกร้องค่าเสียหายและเงินเดือนที่ยังไม่ได้รับทั้งนี้การประท้วงเป็นไปอย่างสงบและล่าสุดทางการเปิดเผยว่ากำลังเร่งดำเนินการส่งมอบเงินให้แรงงานเหล่านี้แล้วค่ะ
นั่นแหละปัดนั่นแหละปัดคิ้วนั่นน่ะ <laughs>
เอ๋
อืม
คุณผู้ชมคะอีกสักครู่ติดตามรายการช่องข่าวเจ็ดสีวันนี้นะคะคุณอนุวัฒน์จะพาไปช้อนปลากระบอกกลางกลางทะเลจังหวัดชลบุรีเลยนะคะส่วนช่วงศาสตร์และศิลป์ค่ะก็จะพาไปเดินถนนนั่งยองและชิมแกงส้มน้ำใสเป็นอย่างไร
ฮะ
ติดตาม
เอ๋
นะคะส่วนข่าวภาคเที่ยงวันนี้ค่ะยังคงต้องจับตาการเคลื่อนไหวของกลุ่มกวปนะคะท่าทีล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามได้
อืม อีอีอยู่นั่นน่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ
ทำรังอ่ะ
อย่าไปยุ่งเขากำลังชาร์จแบต
อันนี้ที่กด
ทีหลังจำไว้เวลาไปฉี่นะใส่ดึงเสื้อขึ้นสูงๆได้ยินไหม พูดสิได้ยินไหม
ไปเรียน
พูดไม่เพราะ
ไปเรียนค่ะ
อืม
ปิดนะ
ปิดเลย
ใส่ตรงไหนอ่ะใส่สีเนี่ย ถ้าทารังอ่ะทารังอ่ะ
ทาแล้ว
ทาแล้ว
ค่ะถูกตำรวจสภ.เสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจับกุมได้ที่หอพักนิสารัตน์หมู่สองตำบลห้วยกะปิ พร้อมปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกและกระสุนปืนสองนัดค่ะพันตำรวจเอกกิติพัฒน์พงษ์พนัสผู้กำกับการสภ.เสม็ดเปิดเผยว่าคดีนี้เนี่ยมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดจากบริเวณหอพักทำให้เห็นพฤติกรรมของนาย
ข่มขืนน้องแวว พอแม่เนี่ยรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา นายเที่ยงก็หลบหนีไป ก่อนที่จะพาเด็กมาแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวน
ตาคิ้ว อันนี้ลายอะไร
เนี่ยก็ให้การนะคะบอกว่ารู้จักกับผู้กระทำความผิดเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นหัวหน้าคนงานก่อสร้างก็ทำงานมาด้วยกันนั่นแหละค่ะ ซึ่งลูกสาวก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันด้วยนะคะ
ครับแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังคงให้การวกวนนะ ไปดูในบันทึกประจำวันของตำรวจเองนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพว่าลงมือทำจริง
โอ้ย
แต่ตอน
ทำนี้ไป
สวยเหลือเกินทาหน้าอกอีก
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
หมดเลยแป้งย่าหมดเลย
ปัสสาวะหน่อย ผลปรากฏว่าเป็นสีม่วงนะครับ
มัน ไม่หมดเลยนี่ไม่หมดแต่ไม่หมด
ตอนนี้ก็เลยควบคุมตัวดำเนิน อีกข้อหา
เชื่อว่าใช้ไม่ถูก
ว่าทุกพื้นที่มีปัญหาเกิดขึ้นหมดเลยนะครับอีกที่หนึ่งที่มีปัญหาเหมือนกัน
เชื่อว่าสวยไม่ได้
ซึ่งเป็นทางเป็นทางเป็นทางลูกรังเป็นทางที่
จะหมดแล้ว
ลัดเลาะ ไต่ไปตามหน้าผา แต่ว่ามันก็จะเป็นทางที่ลัด โดยไม่ผ่านด่านอะไรเลย จะไปออกที่ที่เกือบจะถึงตัวแม่สอดครับ
จุดสำคัญที่ทีมงานเหยี่ยวข่าวเจ็ดสีได้รับการแจ้งเบาะแสมา ก็คือจุดพักรถที่ถูกโจรกรรมแหล่งใหญ่ริมแม่น้ำเมย รถยนต์นับร้อยคันที่จอดในท่าจอดรถที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ มีรถซึ่งถูกโจรกรรมมาจอดปะปนอยู่ รวมกับรถหลุดไฟแนนซ์และรถ
อันนี้ทาอะไรอ่ะ อันนี้อ่ะ
โอ้ยทาปากทำไมจะทาหลายอันแท้ เออเลอะแล้วเลอะแล้วเลอะแล้วเป็นยักษ์เลยยังเป็นยักษ์เลย เป็นยักษ์
ไม่เป็น
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
ไม่เปลี่ยนดูไหนไม่เป็นนะ
ยักษ์
ไม่เป็น ในเป๋าล่ะ
กระเป๋าย่าก็อยู่นี่แหละ
อันนี้อะไร
อันนี้จะหวีผม
อยู่ข้างนอกนะ
ใครอยู่ข้างนอก
หมาอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่เลยบี
อยู่ทีวี
ตู้เอาไว้ดีไหม
เอาใส่นี่
คอนกรีตพลัดคลองที่ระน นะคะเขาบอกว่าสถานีเนี่ยถูกค้นหา
เร็วๆจะได้เดินทางแล้วจะไปรับพี่ใหม่ละ
ทางแล้วค่ะแต่ว่า
ไปด้วยดิ
พูดไม่เพราะ
ไปด้วยเจ
พูดไม่เพราะ
ไปด้วยเจ
ไม่มีหางเสียง
ไปด้วยเจ
ไปด้วยสิคะ
ไปด้วยดิจ้า
พูดไม่มีจ้าไม่มีจ้าเลย
ไปด้วยจ้า
ให้พลอยสวยไปด้วยนะคะ
ไปด้วยนะคะ